มันขี่ข้ำๆมาแล้วคนหลายคนนี่นะยังมีคนมาหลายเลยขนาดนขยันันค้ำมเนี่เขียวดีทุกคนมาต้นตรงนี้นะมีต้นไม้หลัก กิดในใี้ขเครื่องกีฬาได้ขายดีเนาะชิ้ผาบันทีเสือส้อโซ่ พรสุขยอดเลยทุกคนนี่ขายกัปรากฏว่าได้ยินเสียงเพลงเวียดนามมานโซนลินลน ม,มาหลายแล้วนะสี่ตั้งเลยใน,ะนตัวนี้ทุกคนเดี๋ยวเขาขีละทีสิ่งต่อโอียย่มันอ,อย่า,า,ญญาติดเนี่ย คนเริ่มมาหลายแล้วผ่านวง4-5โมงขาดอุปกรณครถสับเกือบหลายที่เขารอผ่านมาสหน่อยจะเป็นเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าใสสั่นหลายเลย เกี่ยงงามดีทุกคนมาพวกนี้ต้นจำปาเนาะงามเลยมาพวกนี้เป็นห่มให้พร้อมตัวนี้นะทุคนมานั่งซ้อมเพื่อซ้อมอย่างไรน,น,นี่ประมาณนี้ทุกคนอันนี้เป็นเขตส่วนสาธารณะแล้วเนาะ,นะเขตส่วนสาธารณะเจ้าอนุวงศ์ ที่เขาผ่านมาทางหลังมันจะเป็นเขตตลาดกลางคืนเนาะแต่แท้จริงก็รวมๆอยู่นําเดียวให้หมดเลยทุกคนเนาะเป็นส่วนสาธารณะ,ะเจ้าในุวงรวมหมดเลยแต่ว่ามันเป็นบอลออกกําลังกายเด้เป็นบอลไข่เครื่องเป็นบอลตลาดโบ้ไม่อย่างประมาณนี้นะทุกคน,นอ, <c oughs> อันนี้เขามาสวนขีดสวนเนาะจะมีต้นไม้หลายด้วย ช่วนงนี้เป็นฤดูฝนเนาะให,ให้ต้นไม้ใบห้ามัก็งามเขียวงามเนาะ บ้านเจ้านวงงามเลย <c oughs> เป็นภาพอีกมุมนึงเนาะของเกียตสวดเจ้านวงน,นี่อันนี้จะมองหรือว่าเบิ่งเห็นเพื่อนเป็นเบืเ้องข้างๆทอกคาโอ้ขอเจ้าดีบานอยู่ในนั้น,นคนทางยุโรปเนี่ย คเอาเบียดกนันการกระโดเใีส่วนเนาะทางหน้าเฮานี้ไปก็จะไปสอดใส่ด้านหลังของห่อคำเนาะบนเอ็ดเยียยเหิุการของประธานประเทศเนาะทุกคนอ๋อประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ แนคนที่เข้ามาต่ามทุกคนนะที่พลาดกันได้นนขอโทษขออภัยแล้พวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องของเฮาทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะเอาแล้พวพบกันใหม่ทุกคนสายดี